ในโซนอายุ 40 45 50 นะครับ มีผู้เล่นดาวข้างฟ้าทั้งนั้นเลยทีมของหนึ่งแอคซ่านะ
ค้างฟ้า ค้างตรงไหนอะเนี่ย
ผู้เล่นหมายเลข15ของทีมหนึ่งแอคซ่าเนี่ยไปคัดบอลทีมชาติติดวิ่งครับติดวิ่งวิ่งไวกว่าบอลครับ เขาเห็นแววเป็นนักวิ่งเลยติดวิ่ง
15เนี่ยนะ
ครับ เบอร์15
แต่จริงๆผมมองเหมือน
พร้อมครับทั้งสองทีม
กินแรงเลย
ไปเล่นสนุกสนุกนะครับฉันพี่น้องนะครับเป็นการชิงที่3นะครับ ครับทีมหนึ่งแอคซ่าจะเป็นฝ่ายได้เล่น ได้เกี่ยวบอลนะครับ สองทีมทั้งสองทีมพร้อม ทองลูกเกอร์ เปิดบอลมาแล้วครับ ออกข้างสนามไปทองลูกเกอร์จะได้เป็นฝ่ายทุ่ม ผู้เล่นหมายเลข7ส่งต่อให้กับผู้เล่นหมายเลข5โยนยาวมาครับผู้เล่นหมายเลข17พักบอล หนึ่งแอคซ่าไปแล้วจันดมไปถูกตัดไปครับผู้เล่นหมายเลข6ของทองลูกเกอร์ตัดบอลได้ ผู้เล่นหมายเลข16ทองลูกเกอร์ออกครับอาจารย์เก๋ตัดบอลออก ข้างสนามทองลูกเกอร์ได้เป็นฝ่ายทุ่ม
เมาง่ายนะโเนี่ย
ผู้เล่นกองหลังตั้งบอลมาใหม่ ผู้เล่นหมายเลข17ทองลูกเกอร์ต่อบอลให้ผู้เล่นหมายเลข6ผู้เล่นหมายเลข6เปิด ไม่ทันครับบอลออกข้างสนาม
ซื้อไอ้เนี่ยมาเท่าไหร่ซื้อตัวนี้มา
หนึ่งแอคซ่าได้เป็นฝ่ายทุ่ม
ฟังผมมันเป็นประตูเลย มันไม่เล่นบอลมาตั้งแต่โควิดตั้งแต่ก่อนโควิดตั้ง2 ปี 3 ปี
ผู้เล่นหมายเลข28ครับเปิดมาทางผู้เล่นหมายเลข21อาจารย์เก๋โยนแล้วครับโยนยาว โอ้ไม่ทันครับผู้เล่นหมายเลข7 นะครับทองสนุกเกอร์ ผู้เล่นหมายเลข29
ต่อไปดูตรงนี้ก็ได้นะใกล้ๆเนี่ยตรงสี่แยกเนี่ย
ผู้เล่นหมายเลข5ยิงครับโอ้โหตรงผู้รักษาประตูพอดี
ให้แฟนที่โทรหาทีนะ
หมายเลข15นะครับผู้ใหญ่เรียบคลึงอยู่คลึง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 ครับคลึงเปิดต่อหมายเลข28
ลูกสองช้านี่ถ้าลูกสองไวนะหายเลย
ครับเปิดมาผู้เล่นหมายเลข21อาจารย์เก๋พาบอลไปนะครับส่งต่อให้อาจารย์ดมนะครับอาจารย์ดมเปิดใส่กลางหมายเลข28หมายเลข8ทำไงครับฟาวครับ หนึ่งแอ็กซ่าจะได้ลูก ฟรีคิก
มันโดนใบแดงเลยจริงๆไม่ได้เพื่อนมาขอ
ใครฝ่ายเตะผู้เล่นหมายเลข21นะครับ
บอลไม่ดีนะ บอลไม่ดีนะ
โอ้โหเกือบเข้าแล้วครับ ตรงผู้รักษาประตูผู้เล่นหมายเลข25เปิดไปแล้วครับไปแล้วผู้เล่นหมายเลข17พุ่งไปแล้วของทองสนุกเกอร์ครับ ผู้เล่นหมายเลข25เปิดต่อให้กับ ครับในเอ็กซ่าตัดบอลได้ตัดบอลได้เปิดให้หมายเลขผู้เล่นหมายเลข15นะครับ แย่งกันอยู่ครับตอนนี้ผู้เล่นของทองลูกเกอร์ได้บอล หนึ่งเอ็กซ่า นะครับครอบครองบอลอยู่ ยังไม่เปิดเปิดให้ผู้เล่น หมายเลข21ได้บอลนะครับ เปลี่ยนทางไปทางด้านขวาผู้เล่น ทางขวาหมายเลข6ลูกออกข้างสนามครับจะเป็น หนึ่งแอ็กซ่าฝ่ายทุ่มเป็นผู้ทุ่ม คู่ต่อไปจะเป็นการชิงที่3นะครับรุ่นเด็กน้อยรุ่น50 55 60นะครับรุ่นเด็กน้อยคู่ต่อไประหว่างชมรมกีฬาจังหวัดพิจิตรกับทีมเพื่อนหมอดินนะครับเตรียมตัวด้วยนะครับคู่ต่อไป เอาออกข้างสนามผู้เล่นทองสนุกเกอร์ตัด เตะทิ้งออกข้างสนาม
อยู่ไหนก็ไม่รู้เมียก็อยู่ที่เงินตรงไหน ค่าสมัคร700แก
<laughs> เอาละครับผู้เล่นสนุกเกอร์ได้บอลเปิดมาแล้วครับติด ยังได้บอลอยู่ครับ ยิงมาแล้วไม่เข้าครับ
ต้องค่าสมัครไปนาดเว้ย2,000เดี๋ยวมีรางวัลให้รางวัลบอล เขาเรียกว่าบอลลมพันไงค่าสมัครเยอะๆไง
ทองสนุกเกอร์จะได้เป็นฝ่ายเตะมุม ผู้เล่นหมายเลข6เป็นผู้เตะ
แกไปเลย
โยนไปแล้วครับ
ถ้าเกิดว่าคนนี้ไม่ลงพี่จะเล่น
ผู้เล่นหมายเลข6นะครับ ผู้เล่นหมายเลข28ของหนึ่งเอ็กซ่า ยังแย่งบอลกันอยู่กลางสนาม ผู้เล่นหมายเลข6ยังไม่เปิดครับ ผู้เล่นหมายเลข9ส่งต่อให้ ผู้เล่นหมายเลข6ไปแล้วครับอาจารย์เก๋ไปแล้วครับอาจารย์เก๋ในแอ็กซ่าไปแล้วครับ ผู้ใหญ่เรียบผู้ใหญ่เรียบทันไหมทันไหมไม่ทัน ได้เป็นฝ่ายเตะมุมนะครับ
ขอบอลด้วยขอบอลด้วย
หนุ่มเก็บบอลเมื่อกี้ไปไหน
เพื่อนซีหมอดินครับ
ลูกน้องหมอดินเนี่ยเก็บบอลไปไหนเอ่ย ครับ
เปลี่ยนอาชีพเร็ว
ผู้เล่นหมายเลข15ของหนึ่งเอ็กต้าจะโยนมุมครับ โยนมาแล้วมงอาจารย์แกโอ้โหตรงตัวครับ ตรงตัวผู้รักษาประตูพอดี ทองลูกเกอร์ได้บอลนะครับส่งต่อมาปิดท้ายเปิดให้กองหน้าหมายเลข25อัดเต็มที่เลยครับ ตรงผู้รักษาประตูปัดได้ เรียบร้อยครับ
หมายเลข6
หมายเลข6นะครับเป็นผู้ทำประตูให้กับทีมทองสนุกเกอร์ขึ้นนำเป็น1-0
สมศักดิ์จูเพื่อนหมายเลข6
ครับหมายเลข6ผู้เล่นที่ทำประตูนะครับสมศักดิ์จูเพื่อนนะครับ ผู้เล่นหมายเลข6เปิด ทองลูกเกอร์ส่งคืนหลังส่งคืนหลัง ยังไม่เล่นครับยัง ทองลูกเกอร์ได้บอลนะครับ ผู้เล่นหมายเลข25เอาไงครับไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน เอาไง ครับแย่งกันอยู่ โยนหักข้างในครับ ทองสนุกเกอร์เป็นฝ่ายได้บอลนะครับเปิดบอลมาด้านขวาผู้เล่นหมายเลข25ยิงอัดไว้ถูกบล็อก ลูกออกข้างครับข้างสนาม ทองสนุกเกอร์เป็นฝ่ายได้ทุ่ม ไปแล้วครับผู้ใหญ่เรียบเกี่ยวไม่ติดเอาใหม่ครับ กองหลัง ของทองสนุกเกอร์ฝ่ายตัดบอลได้ลำเลียงลูกมาแล้วครับเปิดให้กับ ถูกตัดถูกของหนึ่งเอ็กซ่าตัดออกข้างสนามมา ทองสนุกเกอร์จะได้เป็นฝ่ายทุ่มนะครับ ผู้เล่นหมายเลข17เปิดบอล เปลี่ยนทางมาด้านขวามาให้ผู้เล่นหมายเลข7ทองสนุกเกอร์ ผู้เล่นหมายเลข16ให้หมายเลข29ทองสนุกเกอร์หมายเลข29บอลกระถอกครับลั่น หนึ่งเอ็กซ่าได้บอลครับเปิดไปแล้วผู้ใหญ่เรียบไปแล้วครับอีซ้ายธรรมชาติยิงขวาครับโอ้โหเข้าไปแล้วเฮ้ย อีซ้ายธรรมชาติแต่อีขวายิงครับไอ้ยา
ลูกแรกในชีวิต
โอ้โห
ลูกแรกในชีวิต
อีซ้ายยิงมืดโกงหายท้องเลยขวาซ้ำเลยนะ
ลูกแรกในชีวิตเปล่า
ในชีวิตนะฮะ
ลูกแรก
ถนัดซ้ายแต่อีขวายิง เล่นหลอกกันนะ
เสมอแล้ว
เสมอนะครับ หมดเวลาครับหมดเวลาครึ่งแรก
เอา
โอ้โหสุดยอดเลยหลอกได้เฉียบขาดจริงๆ
เอาพี่ไปเตรียมตัวดิ
ครับ ครับคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไป
เรียกเลยเรียกเลย
จะเป็นการชิงที่3ระหว่างทีมชมรมกีฬาจังหวัดพิจิตร
อ๋อเขาเปลี่ยนเป็นข้างครึ่งแรก
ยังไงแข่งให้ครึ่งเดียว
เปลี่ยนข้างเลย แล้วไม่มีพัก
ไม่มีพักไม่มีพัก
25เหมือนกัน
10 นาที
อ๋อ
นี่คือไม่ต้องกินน้ำไงคือเปลี่ยนข้างเลย
โอเคเปลี่ยนข้างเลยครับ
ไม่เป็นไร
แล้วก็พัก
ไม่พักแล้วเนี่ย
เสร็จเลยจบเลยรู้ผลเลย
แล้วก็เตรียม ทีมเราเตรียมตัวเลย
10 นาทีเนี่ยนะ ครับคู่ต่อไปเตรียมตัวลงสนามเลยนะครับเป็นคู่ชิงที่3รุ่นเด็กน้อยรุ่น50 55 60ระหว่างทีมชมรมกีฬาจังหวัดพิจิตรพบกับ ทีม เพื่อนหมอดินนะครับชิงลำดับที่3คู่นี้ อีกแข่งอีก quarter เดียวนะครับก็ถือว่าจบนะครับจบ ข้างหลังเริ่มนะครับ ทองลูกเกอร์ได้เป็นฝ่ายเล่นบอล
ขอบคุณร้อยตำรวจเอกจารึกอุดมประสิทธิ์นะครับ ที่มาร่วมด้วยช่วยกัน สร้างสีสัน ครึ่งเวลาหลังครับครึ่งแรก1-1ครับ สี กรมท่า กรุงไทยเน่งแอ็กซ่า สีดำขีดส้มทองสนุกเกอร์ครับ นำทีมมาโดยคุณทองนะครับ พิทยาประสงค์สุข ฝั่งนี้ก็นำทีมมาโดย คุณจิตรพลพงษ์พันธ์นะครับผู้จัดการ กรุงไทยเน่งแอ็กซ่า โอ้โหปะทะกันจังหวะนี้ ประวิตรสิทธิ์นาคทอง อุดมอินทพุทธอุดม เปิดเข้ามาโอ้โหไม่ตรงกรอบครับโอ้เกือบได้ลุ้นเหมือนกันลูกนี้ของทางฝั่ง ทีมนี้ครับณรงค์พยัคฆเพศ ยิงตามน้ำด้วยซ้ายไม่ถนัด บอลมาทางฝั่งขวา เริ่มใหม่ครับ ผู้สาวประตู ของสนุกเกอร์ การเปลี่ยนตัวครับอาจารย์เก๋ ไม่ใช่ฝั่งทองสนุกเกอร์ครับ หมายเลข8ลงไปครับ หมายเลข8ของฝั่งทองสนุกเกอร์ธวัฒน์ศรีสะอาด ลงไปแทนประวิตรสิทธิ์นาคทองณรงค์ไปทางแคบ นิรันดร์ วิชาญโอ้โหเปิดไปลูกนี้ ชาญขอนทอง จานเก๋คือหลังยาวมา ให้ผู้รักษาประตูครับ จันแรมกรเอียม จันแรมกรเอียมกฤษดามีบ้านหลวงพลิกมา ไหลไปทองสนุกเกอร์ได้จดจ่อโอ้โหข้ามคานครับตรงนี้ หมายเลข6 สม ยัง1 เท่าอยู่ครับ
เป็นไข้คือตัวไม่ร้อน แต่มันตีกันคือเหมือนกับร่างกายเราไม่แบบต่อต้านเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ย
ครบไหม
ตายหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย ตีกันตี
มาเริ่มตั้งเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม กรุงไทยหนึ่งแอ็กซ่า หนึ่งกรุงไทยแอ็กซ่า กฤษดามีบ้านหลวงเปิดมาอาจารย์เก๋โดน นิรันดร์นัทไทยสงตัดบอลได้ นิรันดร์นัทไทยสงเปิดโอ้โหนี่ จรัญขอนทองเปิดออกครับตรงนี้ บอลทุ่มของทองสนุกเกอร์
ป้องกันกล้อง เปิดป้องกันกล้อง
ขอบคุณครับ ได้ทุ่มครับแม่จรัญขอนทอง
โซน 50 60ครับ ขอเชิญของหมอดินนะครับเชิญข้างสนามตรงกองอำนวยการด้วยครับ
สกัดมาให้ บอลเปิดไปทางฝั่งขวา นิทัศน์โอ้โหพาบอลมาไม่ได้ บุญสร้าง สว่างแผ้วครับจะเล่นเองครับตรงนี้ เดี๋ยววิชาญ วงเกิดสกัด สายชนแก้วหลังครับสายชนหมายเลข 4บุญสร้างสว่างแผ้วครับจะเป็นคนเปิดตรงนี้ขึ้นมา บุญสร้างยิงยัดเข้ามากฤษดามีบ้านหลวงเคี้ยวข้างมาให้สายชนแก้วหลังแต่หนีออกมายังไม่พ้น ผู้เล่นของทองสนุกเกอร์เดาได้ที่ประมวล ไม่ชาติไหลออกซ้ายมา ให้มาที่ธวัชศรีสะอาดธวัชเปิดไปติดกฤษดาครับนิรันดร์นัทไทยสงมาแถว2ให้มาที่สมศักดิ์ชูเพื่อนสมศักดิ์ผู้ทำประตู นิรันดร์โอ้โหเปิดขวางสนามมาแรงไหมลูกนี้ บอลทุ่มของ เหน่งกรุงไทยแอ็กซ่าจรันบอลเข้ากลางมาอาจารย์เก๋ อาจารย์เก๋เอาขวาให้ณรงค์พยัคฆ์เพศ ณรงค์ โอ้กึ่งยิงกึ่งผ่านครับแม่ลูกนี้ อย่างหนึ่งเท่าอยู่ครับ คู่ชิงที่3ฟุตบอลหมอดินครับครั้งที่5อย่าลืมนะครับเข้าไปดูย้อนหลังใน YouTube พิมพ์คำว่าฟุตบอลหมอดินครับ ครั้งที่5เว้นวรรคพิมพ์ชื่อทีมของท่านครับ นิรันดร์นัทไทยสงฆ์นิรันดร์เปิดมาติดกฤษดา ยกเร็วออกข้างไปครับ ช่วงท้ายเกมก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ บอลลงพื้นมาได้ครับตรงนี้ สมศักดิ์จูเพื่อน โอ้โหตรงนี้ปะทะกันกลางอากาศ ต่างคนต่างเล่นบอลนะครับ จ่ายไม่ทะลุครับติดกฤษดามีบอลหลวงไหลออกซ้ายไป จานเก๋ทะลุออกขวามาให้ณรงค์พยัคฆ์เพชรแต่งบอลหนึ่งจังหวะแล้วยิงโอ้โห บอลกำลังจะพุ่งเข้ากรอบประตู super save นะครับลูกนี้ เสื้อ จรัญขอนทอง ฟรีคิกของทางฝั่งทีม
เอาเราชิบหายแล้วอาจารย์ผมมานั่งด้วยแล้วกูได้ไปอยู่กันบ้างเนี่ย โอ้ยเขาไปนั่งไหนแล้วก็ไม่รู้
บุญสร้างสว่างแพ้วครับ10 คนเปิดตรงนี้ขึ้นไป บุญสร้าง ยิงไกลเข้าไป ไม่ลูกนี้แตะไม่ตรงกรอบครับ ลูกนี้หมายเลข8ธวัชศรีสะอาด
เออลมพัดแล้วลมพัดแล้ว ลมพัดแล้วเย็นแล้ว พี่บัสสงสัยจะชิงคู่สุดท้ายแล้ว
ณรงค์พยัคฆ์เพชรตัดบอลได้ไหลเข้ากลางให้อาจารย์เก๋ ดีต่อให้จรัญขอนทองเบิ้ลออกขวามาให้ณรงค์พยัคฆ์เพชร ณรงค์ทันไหมลูกนี้ ไม่ทันครับบอลออกเส้นหลังมา คู่ต่อไปเพื่อนหมอดินพบกับชมรมกีฬาฟุตบอลอาวุโสพิจิตรครับ ประมวลไม่ชาครับรองนายกอบตวังหามแห เลือกตั้งองค์การบริหารเลือกตั้งสมาชิกใกล้ๆเข้ามาแล้วครับ เอ๊ะวันที่เท่าไหร่นะเลือกตั้งอบตวันที่เท่าไหร่นะ28วันที่28ครับเลือกตั้ง รักใครชอบใครก็เลือกก็ได้ตามอัธยาศัย
บอกว่าดีต้องกลับมาเลือกนี่แบบหรือว่า
บอกมีค่ากางเต็นท์500
สมศักดิ์จูเพื่อน
จะให้เลือกไหมเนี่ย จะเอา500หรือจะ
ยังไง
เจอลูกขู่ที่ได้ผล
ผู้ใหญ่ ลง บอกมีค่า ความจริงอะมันต้องให้เรา ให้เราใช่ไหม ค่ากางเต็นท์500
เอาลูกนี้โอ้ล็อกหลบสวยครับลูกนี้ นิรันดร์นัทไทยสงฆ์นิรันดร์ ตะวันออกขวา ให้ไปที่สมศักดิ์ชูเพื่อน สมศักดิ์ เปิดคอสมา ฝั่งขวา บุญสร้างสว่างแพ้วยิงติดบล็อก บอลไปถึงนิรันดร์มงชงมาแถวสอง ไปผ่านจรัญเปิดโต้กลับมาทางขวาให้กับดำรงพยัคฆเพศเปิดยาวไม่ผ่านประมวลมหิชาติสาดโต้กลับไป ให้ธวัฒน์ศรีสะอาดธวัฒน์ กระชาก โดนอาจารย์เก๋บังไม่ได้ครับ
แดดลมแล้ว
อาจารย์เก๋ชื่อจริงชื่ออะไรนะเบอร์20
มาเตะลูกโทษ
ครับและผู้ตัดสิน ปัญญากำหนด วิชาหลวงโยธาปานุวิทย์หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลังคู่ชิงที่3ฟุตบอลหมอดินครับ เสมอ ว่าไงหมอดินเสมอ
หมอ
ยิงเลยยิง
ยิงจุดโทษข้างละ3
ยิงลูกโทษเลย
ยิงลูกโทษ
สองคน
แม่ ก็เล่นกันได้สนุกครับแม้ว่าจะเป็นการชิงที่3สุทินจอมภาคไม่ได้ลงครับ ได้แต่วิพากษ์วิจารณ์ มาเป็นสตาฟโค้ชครับวันนี้สุทินจอมภาค
สุทินนี่ชื่อดีครับอาจารย์มีเยอะจัง
ชื่อคนหล่อสุทิน
ไม่รู้
สุทินคลังแสง นิทัศน์ ประตูชื่ออะไรประตูของท่านเนี่ย ประตูของท่านชื่ออะไร
ชื่อไม่รู้ครับ
มาด้วยกัน
ห่างกันไปนานนะอายุมากจำไม่ได้
<laughs> จุดโทษ
เป็นการไม่เติมยิง เติมยิงแล้ว เดี๋ยวรอดู
หมดเนี่ย
ฮะ
หมดตรงกลางตัวแล้วหมดแล้ว
หมดเลยผมครึ่งหลังหมด
มันอยู่นี่
ผมไม่ไหวแล้วผมวิ่งไม่ไหวแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดผมวิ่งมาพักคือหมดแล้วต้องออกมาทางข้างไงถ้าไปยืนตรงกลางมันจะเสียตัว
คนที่หนึ่งครับหมายเลข
ใช่ต้องวน
7 อุดมอินทวุฒิ
ไม่ลงไปช่วยผมเลย คือถ้าหมดแล้วต้องออกมาทางข้างว่าไปหมดแล้วไปอยู่ตรงกลางถ้ามันเสียบอลก็ไปที่ประตู ถ้าหมดแล้วอยู่ข้างในบอลมันยังไปถึงยาก
โอ้ซับเติมข้อเข้าครับตรงนี้ อุดมอินทพุทธคนที่หนึ่ง
คอเราเต็มแข้งเลยอ่ะ
เบากว่าเราเนาะเราข้ามคานนู่น
ของเราโอ้โหโอกาสมา
เพราะของเรายิงแรงกว่านี้ยิงข้ามคานหมด ผู้จัดการไม่ลงอ่ะ
คนที่หนึ่งครับบุญสร้างสว่างแผ้วของทองสนุกเกอร์หมายเลข 25
ไม่ลงอ่ะใครจะยิงอ่ะ พี่ไม่ลงใครจะยิง
ตัวซอยอ่ะ
โอ้โห พุ่งไปถูกทางแต่ว่าไม่ทันครับตรงนี้ ผู้สาวประตูจันแรมก่อนเอี่ยม
เจ๋งค่ะ
สมศักดิ์บางประตูครับสมศักดิ์จูเผื่อนขอบคุณครับ อาจารย์เก๋ครับหมายเลข21ของหนึ่งเอ็กซ่า ไม่พลาดเหมือนกัน ต่อไปคนที่2ของทองสนุกเกอร์ครับ ผู้เล่นหมายเลข6ครับผู้ทำประตูในเวลาครับ สมศักดิ์จูเผื่อน
โอ้พวกหนูยิ่งกว่านี้
ไม่พลาดเหมือนกัน ต่อไปคนที่3ของผู้เล่น ของทีมหนึ่งแอ็กซ่ากรุงไทยแอ็กซ่าครับจรัญขอนทองครับ ทักษะดีนะครับผู้เล่นคนนี้ในเวลา นัดแรกก็ทำประตูได้
ทักษะดีเก่งไม่เข้าไปโดนเข้าชื่อ
ประตูปัดได้ยิงออกเลย
เลข59ได้ครับ เข้า3คนเลยครับกรุงไทยหนึ่งเอ็กซ่า ต่อไปก็จะเป็นผู้เล่น คนที่3ครับประมวลมหิชาติครับ โอ้โหนี่บรรยายคนมาดูงานทั่วประเทศครับมีธนาคารน้ำอยู่ที่อบต.วังน้ำไหนครับธนาคารน้ำธนาคารใต้ดิน บางเดือน400กว่าโครงการบรรยาย ประมวลมหิชาติ ข้ามคานครับโอ้โห เป็นนั้นว่ากรุงไทยหนึ่งแอ็กซ่าครับ ได้อันดับที่3ฟุตบอลหมอดินครับครั้งที่5ครับ ไม่เป็นไรครับกีฬาเรื่องแพ้ชนะก็คือเรื่องเกมการแข่งขันก็เหนืออื่นใดก็เรามาสร้างมิตรภาพร่วมกันครับ มิตรภาพสำคัญ
กรรมการเดินไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว บอกผม10 คู่
คนละข้างคนละอยู่คนละข้าง
ล่อไปตก20คู่ ขอบอกเพิ่มได้ไหมเนี่ย
นะครับสี่คู่เองหมดแล้ว
โอ้ยสี่คู่ใช่มันน้อยลงแล้วดิบอกผมไปขนาดนั้น10คู่ ตาย
ยังมีลมหาย